อ๋อ ของคนเฒ่า
ครับ ชื่อคนเฒ่าที่สร้างนะครับ
ชื่อนายปิว
พ่อปิววงเทศเนาะ
ครับ
พ่อปิวแล้วก็แม่ล่ะครับ แม่ชื่ออะไร
แม่แว่นครับ แม่แว่น
พี่ธรรมได้มีส่วนร่วมช่วยสร้างด้วยไหมครับ
บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
แสดงว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้มีเรี่ยวแรงพอจะช่วยได้เนาะ
ครับ
อ๋อ จบประถมใหม่ๆ
อยู่ก็ว่าเข้าโรงเรียนเตี้ยท่านนี่
เสาปูนนี่มาจากไหนพี่ธรรม ในปูนหินทรายหมดนั้นเนี่ย
นี่นะ
หล่อเองล่ะ
แต่ก่อนศาลาแต่ก่อนมันหล่อกะ
อ๋อ
ศาลาแต่ก่อนเปิ้นเป็นศาลาของคน
อยู่กันกี่คนครับบนบ้านเรานี่
แต่ก่อนอันนั้นห้าหกคน เปิ้นย้ายลงไปอยู่หั้น
ครับ
กับเราป้อกับแม่
อ๋อ พี่ธรรมมีสามพี่น้องเนาะ
สี่ห้าพี่น้องก็
สี่ แสดงว่า อ๋อ แสดงว่าตะเมินนี่เขาอยู่กันหกคน
ครับ
อ๋อ นี่ก็คือครัวไฟของพี่ธรรม นั่งทำงานตรงนี้เลย
ครับ
โอ้ เออนี่ พี่ทำ นี่คืออะไร พี่ทำอธิบายหน่อย เนี่ย
อ๋ออันนี้ แกะหมด แหมง
ในนี้มีอะไรพี่
มีน้ำมันมีน้ำ
อ๋อ ส่องได้อยู่เนาะ
ได้ มีจะแห้งก็พอ หมดมันหนักไหม
เขาก็จะแขวนแบบนี้ไอความรู้นี่เอามาจากไหนพี่ทำหรือว่าพ่อกับแม่เคยทำมาก่อน
พ่อแม่
พ่อกับแม่เคยทำให้เราดู เราก็เลยทำตามเนาะ ของใครพี่ กลัวเข้า
โอ้โหตะกอนเนาะ
<laughs> ของแม่อุ้ยเหรอครับนี่พี่ทำของหงายดูหน่อยได้ไหม อ๋ออันนี้คือดั้งเดิมไหมครับนี่ ของแม่อุ้ยเลยเนาะ
ครับ
กี่ปีครับ
แต่ว่าหู้นะ
เหลืออายุพี่ทำก็
เดี๋ยวก็ฮะ
เนาะแต่ทุกวันนี้เราก็ยังใช้อยู่นะพี่เนาะ ยังใช้งานได้ปกติ ตรงนี้คือมีบันไดลงไปทางไหนนะพี่
ลงไปทางนี้
ลงไปอย่างเงี้ยเหรอ หัวไม่ชนตรงนี้เหรอพี่ หัวไม่ชนนี่ก็ที่
คิวลงตัวขาว
คือเราเดินลงไปเรื่อยๆนะพี่เนาะ
ตัวขาว
อ๋อเขาค่อยๆเดินลงเดินลงเดินลงเพราะฉะนั้นหัวก็ไม่ชน มาแต่แรกบ้านเลยใช่ไหมพี่
เออ ตามเดิม
อ๋อแล้วก็เทลงช่องนั้นเหรอฮะ อ๋อนี่คือเราเรียกว่าอะไรในปล่องในครัวไฟเหรอครับล่ะ แฉะมันไม่เลอะเหรอฮะ ทำยังไงครับ
มันจะใจหนักเก่ามันใจ
อ๋อมันแค่นิดหน่อย ตอนเช้าตอนเย็น
มันก็แห้ง
อ๋อใบายๆมันก็แห้ง โอ
เอาใส่หม้อเขาเอาอันนี้ก็
้ ไอตัวนั้นน่ะเหรอครับ
ล่าง เขาล่างเขาไปล่างเขา
แล้วก็เทลงไป อ๋อที่ว่าหมาข้าวหมาข้าว อ๋อโอเคครับพี่ทำนำไปดูห้องต่อไปห้องข้างๆอะไรนะพี่ ห้องหน้าพี่นะ
เนี่ย
<laughs> ฮะ
นี่ห้องธรรมดาเนี่ยห้องเก็บของ
มีอยู่แล้วเหรอฮะ